ครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับถังอบ เป็ดอบไก่อบหมูแดงนะครับเป็นแบบแขวนนะครับรุ่นนี้จะใช้ เตาถ่านก็ได้นะครับหรือจะใช้แก๊สก็ได้นะเพียงแค่ว่าเอาหัวแก๊สใส่ไปด้านล่างนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมีแผ่น เวลาปิ้งเราจะมีแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยวางทับอีกทีหนึ่งกันว่าเวลาน้ำมันจะได้ไม่กระเด็นลงแต่จริงๆแล้วน้ำมันจะไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่มันก็ต้องมีกระเซ็นมั่งตัวนี้เขาเรียกเตาแขวน อบเป็ดอบไก่อบหมูแดงไร้ควันนะครับคือควันจะไม่ค่อยมีควันไม่มีนะครับนี่มาดูด้านในนะครับถังนี่ทำจากซิงค์เลยนะครับเป็นเหล็กซิงค์เป็นซิงค์ไม่ใช่เหล็กเป็นซิงค์ ด้านในนี่นะครับดูสิครับ เป็นวงๆอย่างนี้นะครับเราก็มีตัวแฝงแถมให้นะครับ ปิ้งได้ประมาณ10ตัวนะครับแต่คุณลูกค้าก็ต้องบอกทางร้านด้วยว่าจะไปปิ้งอะไรปิ้งเป็ดเป็นตัวเป็นตัวก็ตัวแขวนก็จะไม่ใช่แบบนี้อันนี้สำหรับปิ้งไก่ที่ผ่าอกอ่ะเหมือนไก่ย่างวิเชียรนะครับนะหรือหมูแดงก็แขวนรอบๆนี่เลยครับ แขวนรอบๆนี่เลยนะครับแล้วก็ปิดขวาลงนะครับตัวนี้ก็มีช่องสำหรับ ให้คุณลูกค้าดูได้นะครับเนี่ยมีช่องก็ปิดได้นะอันนี้เป็นช่องใส่ เตาแก๊สนะครับ มีช่องเล็กช่องใหญ่นะช่องเล็กนี่สำหรับให้หัวแก๊สโผล่ออกมาให้พ้นจากด้านในนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับช่องใหญ่นี่ก็เวลาใส่เตาแก๊สเข้าไปนะครับ เวลาใส่เตาแก๊สเข้าไปก็เปิดช่องใหญ่ แล้วก็เปิดช่องเล็กให้หัวเตาแก๊สโผล่ออกมาแต่ถ้าเกิดใช้เป็นเตาถ่านเนี่ยเราก็ปิดหมดเลยนะครับปิดหมดเลยส่วนด้านล่างนะครับมีช่องสังเกตไหมครับมีช่องตรงนั้นเป็นช่องน้ำมันลง นะ ตอนปิ้งเนี่ยมีเป็ดไก่มีน้ำมันมีมันลงก็ลงช่องนั้นก็หาถาดอะไรมารองก็ได้นะครับก็ใช้ได้เลยนะครับก็คุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาที่ร้านตลาดไทยแก๊สได้เลยเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ งานนี้ครับงานเรียบร้อยเลยนะครับฝีมือคนไทยทำนะครับทำให้งานเรียบร้อยมากนะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับสวัสดีครับ